สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้อยากจะมาพูดถึงตัว altcoin กันหน่อยนะครับว่าทิศทางจะเป็นยังไงนะในช่วงเวลาที่เหลือนะครับของปี 2023 นี้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ พูดถึงตัว altcoin นั้นเนี่ยวันนี้ผมจะใช้ตัว indicator นะครับตัว total T นะซึ่งก็คือมูลค่าทางตลาดทั้งหมดนะครับของตัว altcoin นะครับที่ไม่รวมตัว Bitcoin และก็ไม่รวมตัว Ethereum นะครับดังนั้นนั้นเนี่ยตัว total T นั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนนะครับของมูลค่าทางตลาดของตัว altcoin นะครับที่อยู่ในตลาดคริปโตนะครับที่จะรวมตัว stablecoin ด้วยนะอย่างเช่นตัว USDT หรือว่า USDC นะครับแต่พวกนี้นั้นเนี่ยก็จะไม่ได้มีผลกระทบในการขึ้นลงสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นตัว total T นะครับที่ผมจะพูดถึงวันนี้นั้นเนี่ยก็จะ represent หรือว่าจะเป็นตัวแทนนะครับของตัว altcoin อย่างเช่นตัว BNB นะครับที่มี market cap โดยเฉพาะ BNB เนี่ยก็มี market cap เป็นอันดับ ที่หนึ่งเลยนะที่ถ้าไม่นับตัว stablecoin นะครับในมูลค่าทางตลาดนะในตัว indicator total T นะครับแล้วก็รองลงมาคือ XRP นะครับแล้วก็ตัว ADA นะครับมี OKB เข้ามาด้วยนะ OKB นั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าเหมือนเพิ่งจะทำ all time high มาเมื่อประมาณ 3.5 เดือนที่ผ่านมานะครับ มี Dogecoin นะครับมีตัว Matrix นะครับมี Solana นะครับ มี Polkadot นะมี Shiba นะครับ มีตัวอย่าง VeChain นะครับแต่ว่าตัวที่ represent เยอะที่สุด 5 อันดับแรกนั้นเนี่ยถ้าไม่รวมตัว Stablecoin ใน Total 3 นั้นเนี่ยก็คงจะเป็น BNB นะครับ XRP นะADA นะครับ OKB นะครับแล้วก็ตัว Dogecoin แต่ผมคิดว่าตัว XRP นั้นเนี่ยอาจจะ ไม่ได้มีความเชื่อมโยงสักเท่าไหร่นักนะครับกับตัว Total 3 นะครับที่มีการขึ้นลงของ Total 3 นะเพราะว่า XRP นั้นเนี่ยถ้าดูข้อมูลตามสถิติที่ผ่านมาในช่วงที่เป็นall time high ล่าสุดนะครับที่ altcoin ต่างๆทำ all time high เนี่ย XRP ไม่ได้ทำ all time high นะครับจะสังเกตเห็นนะว่า XRP เนี่ยทำ all time high ครั้งล่าสุดนั้นเนี่ยก็คือประมาณ 5.4 ปีที่แล้วนะครับ จะในขณะที่ตัว altcoin อย่างเช่นตัว BNB นะครับ ADA นะครับ Dogecoin Matrix Solana พวก Litecoin นะครับ Polkadot นะครับ ตัว Link นะครับหรือแม้แต่ตัว VeChain นั้นเนี่ย all time high ครั้งล่าสุดที่เคยทำได้เนี่ยก็คือประมาณ ค่าเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก 2 ปีที่ผ่านมานะครับดังนั้น XRP เนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยได้มี reflect สักเท่าไหร่นะอาจจะเป็นในแง่ของเรื่อง คดีความนะที่ยังไม่จบอยู่นะสำหรับตัว XRP นะสำหรับตัว Ripple นะกับ SEC นะของสหรัฐอเมริกานะส่วน OKB เองนั้นเนี่ยก็เพิ่งจะขึ้นมาเองนะครับเมื่อเพิ่งจะขึ้นมาติดอันดับนะครับ top 10 นั่นเนี่ยแล้วก็เพิ่งจะทำ all time high ไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะประมาณ 3.5 เดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ ยังต้องพิสูจน์อะไรอีกเยอะนะสำหรับ OKB นะครับดังนั้นผมคิดว่าตัวที่จะสะท้อนนะครับ ตัว Total T มากที่สุดนะก็น่าจะเป็น BNB นะครับADA นะครับตัว Dogecoin นะครับตัว Matic นะแล้วก็ ตัว Solana นะครับรวมถึง coin ที่มี Market Cap รองลงมาด้วยนะอย่าง ตัว Dot Shiba นะครับ Avalanche นะครับตัว Link นะครับ แล้วก็ตัว VeChain อะไรพวกนี้นะครับ นั่นก็เป็นตัว Total T นะที่อยากจะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็มาดูกราฟกันเลยนะ อย่างเช่นตัว Total T นะครับที่พูดถึงวันนี้เนี่ยก็คือกราฟตัวนี้นะครับ ปัจจุบันนั้นเนี่ยตัว Market Cap นะของตัว Total T ก็อยู่ที่ประมาณ 353 billion นะครับ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นนะตัว Total ตัวราคาตัวมูลค่านะของตัว Total T ตอนนี้นะเนี่ยเทียบนะครับกับเส้น 20 weekly moving average นะผมจะเปลี่ยนตรงนี้นะเป็นเส้น 20 weekly moving average นะก็จะสังเกตเห็นนะว่าตอนนี้นั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะว่า มูลค่านะทางตลาดนะของ altcoin นะอยู่ต่ำนะกว่าค่าเฉลี่ย 20 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบนั้นเนี่ยก็คล้ายๆนะครับกับปี 2019 เหมือนกันนะปี2019 นั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีเป็นต้นมานะครับ จะสังเกตเห็นว่ามูลค่าทางตลาดนะของตัว altcoin เนี่ยวิ่งสูงขึ้นไปนะครับทำ local top นะที่ประมาณกลางปีนะประมาณช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนั้นเนี่ยก็ย่อต่ำลงมานะครับ จนถึงจุดต่ำสุดนะครับ จุดต่ำสุดเกือบจะเป็นจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยก่อนที่จะจุดต่ำสุดก่อนที่จะเกิดตัวโควิดเกิดขึ้นเนี่ยก็คือช่วงปลายปีนะปลายปี 2019 เลยนะ ดังนั้น pattern นั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะว่าต้นปีนะครับ จนไปถึงกลางปีเนี่ยทำ local high นะสำหรับตัวTotal T นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่กลางปีจนถึงปลายปีเนี่ยก็ร่วงต่ำลงมานะครับ pattern ตอนนี้เองนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะคล้ายกันนะตั้งแต่ช่วงต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยเราสังเกตเห็นนะว่า ตัว Total T เนี่ยวิ่งสูงขึ้นไปนะทำ local top เนี่ยก็คือช่วงประมาณเดือนเมษายนนะครับ ตอนนี้เองนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูว่าประวัติศาสตร์นะจะซ้ำรอยนะครับ เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นนะครับในช่วงปี 2019 ตรงนี้หรือเปล่านะครับ จะย่อต่ำลงมาอย่างนี้หรือเปล่านะครับ แต่หลายข้อมูลนั้นเนี่ยก็ มีหลายข้อมูลที่สนับสนุนเหมือนกันนะว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะเหมือนปี 2019 เหมือนกันนะครับหนึ่งในข้อมูลนั้นเนี่ยก็คือในเรื่องของโซเชียล มีเดียด้วยนะครับโซเชียลที่สนใจนะครับตัวคริปโตนะครับ ผมลองใช้ Google Trend นะ search คำว่าคริปโตดูนะครับว่าเทรนด์นะของคนทั่วไปนั้นเนี่ยทั่วโลกนะครับที่ search คำว่าคริปโตเนี่ย มีมากขึ้นหรือน้อยลงยังไงนะครับ จะสังเกตว่าเส้นสีน้ำเงินนั้นเนี่ยก็คือตัวคำค้นหาที่เป็นคำว่าคริปโตเนี่ยย่อต่ำลงมานะครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยตัว เรียกว่าตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความสนใจที่น้อยเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่คำว่าคริปโตนะถ้าลอง จะ search นะครับตัว Bitcoin นะครับก็คล้ายๆกันนะ Bitcoin ก็มีเทรนด์นะครับที่ย่อต่ำลงมาเหมือนกันนะ ดังนั้นตรงนี้นั่นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะครับที่แสดงให้เห็นเหมือนกันนะว่า มีความสนใจนะครับจากโซเชียลเนี่ยน้อยลงเหมือนกันนะครับจะสังเกตว่าตัวเทรนด์เนี่ยค่อนข้างที่จะย่อต่ำลงไปนะครับ แต่ว่าในช่วงนะที่มันพุ่งขึ้นไปแบบนี้นั้นเนี่ยก็จะสะท้อนไปที่ราคานะครับ หรือแม้แต่คนที่ทำ YouTube อย่างผมนะยอดวิวอะไรก็จะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ หรือว่ายอดวิวของช่อง YouTube ที่ทำเกี่ยวกับคริปโต พวกนี้นั้นเนี่ยในช่วงที่ราคา ในช่วงที่โซเชียลมีเดียให้ความสนใจนั้นเนี่ย ยอดวิวนะครับก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ลองไปดูช่องคริปโตต่างประเทศตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมสังเกตดูนะก็ ยอดวิวค่อนข้างน้อยลงเหมือนกันนะครับ ตามข้อมูลนะที่โซเชียลตรงนี้เนี่ยโชว์ให้เห็นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว altcoin เองนะ ถ้าเราจะดูนะครับ ยาวๆกันหน่อยนะตั้งแต่ในรอบ 5 ปีที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เองเนี่ยเทรนก็ย่อต่ำลงมาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะที่ค่อนข้างที่จะสนับสนุนเหมือนกันนะครับว่า มีโอกาสเหมือนกันนะว่าเทรนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นไปไม่ได้นะครับที่ตัวนี้นะครับจะสามารถที่ทะลุนะครับ เส้น 20 weekly moving average ขึ้นไปได้นะครับ ในขณะที่ คนส่วนใหญ่นะครับโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยให้ความสนใจน้อยลงนะในช่วงที่ราคามันน่าเบื่อแบบนี้ อยู่นะครับ แล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งนะที่สนับสนุนนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของ macro economic นะครับ สาเหตุที่ผมเปรียบเทียบนะกับปี 2019 นอกจากจะเป็นสาเหตุในเรื่องของเป็น 1 ปีก่อน halving เหมือนกันนั้นเนี่ยหนึ่งในอีกสาเหตุนะที่ผมเปรียบเทียบกับปี 2019 ก็เพราะว่า มันมีความคล้ายคลึงกันอยู่นะ เพราะว่า เส้นสีส้มตรงนี้นะก็คือเส้นตัว invert yield curve นะครับ ตัวผลตอบแทนรัฐบาลพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกา 10 ปีลบกับ 3 ปีนะมันติดลบเหมือนกันนะ ในช่วงปี 2023 ตรงนี้นะครับ ติดลบนะครับ ปี 2019 เองนะช่วงนี้นะเนี่ยก็ติดลบเหมือนกันนะดังนั้นคล้ายคลึงกันนะผมเลยใช้ตรงนี้เนี่ยเปรียบเทียบกับปี 2019 เหมือนกันนะครับให้เห็นนะครับตัวเทียบนะกับเรื่องของ Macro Economic นะก็ค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงที่ invert yield curve นั้นเนี่ยอยู่ bottom นะครับอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดตรงนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่า total T เนี่ยยังไม่อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ total T เนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดเนี่ยช่วงปลายปี 2019 เลยนะ ซึ่งก็เป็นช่วงที่เป็น จากเป็นการเปลี่ยนจาก inverted yield curve เป็น uninverted yield curve แล้วนะครับ เราถึงเห็น total T เนี่ยย่อต่ำลงมานะถ้าไม่นับช่วงโควิดตรงนี้นะ ตรงนี้คือจุดที่ ต่ำที่สุดนะครับ ตอนนี้เองเหมือนกันนะครับ ยังไม่แน่ใจนะครับว่าตัว inverted yield curve 10 ปีเทียบ 3 ปีเนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดหรือยังนะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ macro economic ด้วยนะ ขึ้นอยู่กับเฟดการ เฟดนะครับว่าจะมีการขึ้นหรือลงดอกเบี้ยยังไงต่อนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราประเมิน assumption นะครับ สมมุติว่าตรงนี้มันอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยถ้าเทียบกับข้อมูลในช่วงปี 2019 เนี่ยก็เป็นไปได้นะว่า มันอาจจะย่อต่ำลงมาได้อีกนะครับในช่วงที่เปลี่ยนนะจาก invert yield curve นะเป็น uninvert yield curve นะ เราจะเห็นนะว่าจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงที่เป็น invert yield curve นะแต่เกิดขึ้นในช่วงที่ curve invert เนี่ยมันมีค่ามากกว่าศูนย์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะเราไม่แน่ใจว่า ในช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดหรือยังนะครับถ้ามันเป็นจุดที่ต่ำที่สุดนั้นเนี่ยในช่วงที่มันทะลุนะครับศูนย์ขึ้นไปนั้นเนี่ย ถ้ามันทำซ้ำนะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี 2019 เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะย่อต่ำลงมาได้อีกก็เป็นได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อมูลนะที่อยากจะ แชร์ให้เพื่อนๆเห็นนะก็คือถ้าเราเอาตัว total T นะหารด้วย market cap นะของตัว Bitcoin เนี่ย ก็จะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงนะครับที่ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ย สัดส่วนนะมูลค่านะของ total T เทียบกับมูลค่าทางตลาดของตัว Bitcoin เนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงตรงนี้นะครับอยู่ในช่วงเลเวลตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้ ก็ต้องดูว่าจะหลุดแนวรับแล้วก็แนวต้านตรงนี้ลงมาหรือเปล่านะถ้าหลุดลงมาได้เนี่ยก็อาจจะย่อต่ำลงมาได้อีกนะครับ ซึ่ง pattern นั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เป็นในลักษณะที่ ขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ย่อต่ำลงมานะครับ แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้นะ แล้วก็ย่อต่ำลงมานะก็ต้องมาดูกันว่า pattern นั้นเนี่ยมันจะทำซ้ำนะครับ เหมือน ที่เคยเกิดขึ้นนะครับในอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่านะสำหรับตัว altcoin นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย altcoin เนี่ยก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับ หลังจากที่ Bitcoin นะหลังจากที่ Bitcoin เนี่ยสามารถที่จะทำ ใน เป็นช่วง bull market ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็จะตามขึ้นไปนะ อย่างเช่นนะครับ เราจะเห็นนะในช่วงนี้นะครับในช่วงปี 2020 นะครับก็คือ ช่วงนี้นะครับตัว total T เนี่ยก็ test นะครับอยู่เส้น 20 weekly moving average ค่อนข้างนานทีเดียวเหมือนกันนะคล้ายๆนะกับตัว Bitcoin ในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะว่า ตัว altcoin นะ total T เนี่ยไม่หลุดนะไม่หลุดต่ำไปกว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ย มันเรียกว่ามันก็ต่ำลงมา ต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average แล้วนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะว่า มันจะทำซ้ำนะครับ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี 2019 หรือเปล่านะครับ หรืออาจจะไม่เป็นเหมือนปี 2019 ก็ได้นะครับ อาจจะสามารถทะลุนะครับเส้น 20 weekly moving average เส้นสีขาวตรงนี้ขึ้นไปได้ก็ได้นะแต่จากข้อมูลนะครับที่ผมได้แชร์ไปเนี่ย ก็ค่อนข้างเป็นไปได้ยากเหมือนกันนะครับ แต่ในขณะที่ตัว total T เนี่ยมันย่อต่ำลงมานะครับ เราก็อาจจะได้เห็นนะว่าคงจะมีเอาคอยบางตัวเนี่ยก็อาจจะทำผลงานได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำผลงานได้ดี ที่เกิดมาจากมีสภาพคล่องนะครับเข้ามาเพิ่มนะใน Market Cap นะครับของตลาดคริปโตนะครับ จริงๆก็เป็นแค่การขายจากเอาคอยตัวหนึ่งมา หาอีกเอาคอยตัวหนึ่งนะครับ เหมือนที่เราเคยเห็นนะครับ กับตัวไม่ว่าจะเป็นตัว meme coin Pepe นะครับ หรือ coin ตัวอื่นนะเอาคอยตัวอื่นนะครับที่พุ่งขึ้นมาอยู่ตอนนี้นะมันเป็นการพุ่งขึ้นที่ย้ายสภาพคล่องจากเอาคอยตัวหนึ่งมาหา เอาคอยอีกตัวหนึ่งเฉยๆนะเพราะว่าเราไม่เห็นเลยนะว่าสภาพคล่องมันเข้ามาเพิ่มขึ้นนะในตลาดคริปโตนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีข้อมูลมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ